เข้าไปเวียนเทียนกันนะครับได้บ้างครับ เฮ้ยเหมือนเดิมเลยอะ ส้มสตรอเบอรี่วานิลานะ จะได้กินแล้วทุกคน มาลองกินกันดูนะครับ น่าจะมีน้ำจิ้มรสเด็ด รสด่วนรสด่วน
ดาวตกครับ
ดาวตกยิงขึ้นไป อ๋อ เนี่ยมีของเล่นด้วยทุกคนเห็นปะผมก็อยากรู้ว่ายุค 90 นะที่เราเคยมาที่วัด วันนี้มาอยู่กันที่บริเวณวัดนะครับ ซึ่งปกติผมไม่ค่อยได้มาถ่ายแนวนี้เท่าไหร่นะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันวิสาขบูชานะ ผมก็อยากรู้ว่าจะเหมือนกับในช่วงยุค 90 นะที่เราเคยมาที่วัดหรือเปล่า วันนี้ก็เลยลองมาเดินดูนะทุกคน ก็เป็นวัดที่อยู่ละแวกบ้านก็เลย ขอมาดู feel บรรยากาศนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นโบสถ์นะทุกคนแล้วก็มีเครื่องบูชานะครับ แล้วก็เข้าไปเวียนเทียนกันข้างในนะครับ บน3รอบ เราจะมาดูว่าเขามีอะไรขายกันบริเวณวัดบ้าง จะเหมือน feel กับที่เราเคยมากันหรือไม่นะฮะอันนี้ฮะอันนี้เป็นอุโบสถนะครับ สวยงามจริงนะครับวัดลาดพร้าวอันนี้สายใหม่แน่นอน นะครับ มีร้านอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันไหนๆก็มาแล้วก็ขอไปเวียนเทียนด้วยแล้วกันนะครับ ก็ยังไงวันวิสาขบูชานะ ก็เป็นวันพระใหญ่นะครับ ที่เห็นมาก็จะมีรถปลาหมึกนะทุกคน เป็นรถขายปลาหมึกมอเตอร์ไซค์ เนี่ยทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในดีกว่าว่ามีอะไร วันนี้ใช้มือถือถ่ายทุกคนไม่ได้ใช้กล้องใหญ่นะ เนี่ยฮะอันนี้เป็น feel บรรยากาศวัดลาดพร้าวนะครับ ในตอนเย็นวันนี้ซึ่งผมก็จะลงวันนี้แหละนะครับ ตอนนี้เวลา 6:47 น.มีคนมาเดินเวียนเทียนอยู่ด้านขวามือเห็นไหมดอกไม้ธูปเทียน เดี๋ยวจะเข้าไป เวียนเทียนกันข้างในนะครับ ผมเจอเหมือนร้านขายของเล่นขายชำอยู่แบบเป็นรถเข็นนะทุกคน เดี๋ยวเราออกมาดูดีกว่าว่ะตอนนี้เข้าไปข้างในกันก่อนนะครับอ่ะลองเข้าไป เดี๋ยวเราเข้าไปเวียนเทียนกันนะครับ 3 รอบครับ เดินเวียนเทียนก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบนอกกันเหมือนพาเพื่อนๆมาเดินวน3รอบนะบุญกุศลนะครับส่งผลไปถึงเพื่อนๆด้วยนะเวียนเทียนครั้งนี้ขอส่งผลบุญให้กับแฟนเพจทุกท่านนะครับ ของ JinnyRetroGame นะครับเก๋ว่าร้านเนี้ยดูดิขายทั้งของเล่นขายทั้งของกินเครื่องดื่มมีไอ้นี่ด้วยทุกคนนี่ครับเหมือนเข็มฉีดยาช็อตๆเห็นไหม โอ้โห ผมมีเบอร์เกอร์เนี่ยมีของเล่นด้วยทุกคนเห็นปะ โคตรเจ๋งเลย เจ๋งเนอะ มีบาร์บีคิวอยู่ตรงนี้ด้วยทุกคนเดี๋ยวเราไปซื้อไอติมกินดีกว่า มีรสอะไรบ้างครับ
ทุเรียนเผือกกะทิรสช่องมะนาวสตรอเบอรี่ชากาแฟถั่วดำช็อกโกแลตจ้ะ
เอาทุเรียนสองแล้วกัน เรามาซื้อทุเรียนสองครับ
แลกฟัง
ลองกินกันดู เฮ้ยเหมือนเดิมเลยอะ อร่อยดี
ไอติมไหมจ๊ะ
ไปเดินไปดูต่อ รสชาติคือเหมือนเดิมเลยนะ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมาก
ขายราคา
ใส่ไหมทำสดไหม
เลือกได้สามสีค่ะ
สามสีเอาส้มสตรอเบอรี่แล้วก็วานิลา
สามวันนี้นะพี่
ครับ ส้มสตรอเบอรี่วานิลานะเดี๋ยวเราจะเอาสามสีนะ นี่เดี๋ยวดูวิธีการทำ
เดี๋ยวนะคะเราสักครู่นะคะ
ใหญ่มากเลยนะดูดิทุกคน ถือว่าชิ้นใหญ่อ่ะ ที่เป็นแฟนเพจช่องด้วยนะครับ <laughs> จะได้กินแล้วทุกคนอันมา ใหญ่กว่าหัวผมอีก
ร้อนเลยจ้า ขาอะไร
โอ้ รสชาติโอเคเลยทุกคน
กินไหม
ใส่แบบของแท้จริง เฮ้ยละลายในปากเลยนะแบบว่า โอเคเลยอะ โคตรใหญ่เลย อ่ะเดินกันต่อเดินกันต่อเดินกันต่อ
FC พี่ครับ
โอ้ขอบคุณครับ
พี่ผมขอถ่ายรูปหน่อยพี่
โอเคครับ
เดี๋ยวผมไปดูช่องพี่ต่อ
ไปทุกคน กินหมดนี่ผมจะเป็นเบาหวานหมด
ร้อนเลยจ้าดูก่อนได้จ้า
ถือว่ารสชาตินี่แบบ เหมือนเราเด็กๆตอนสมัยก่อน คือกินไปแล้วมันเหมือน candy อ่ะหลังจากจบสายไหมขอซื้อน้ำกินก่อน เดี๋ยวเรากินปลาหมึกกันดีกว่า
งานบนรถไฟเหรอ
เอาเป็น2 ชุดครับ เอาปลาหมึก คือเห็นมีคนมาต่อคิวซื้อเยอะนะวันนี้เรามาลองกินกันดูนะครับน่าจะมีน้ำจิ้มรสเด็ดเป็นวันวิสาขบูชาแล้วก็ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันพระใหญ่ด้วยนะครับจัดแค่วันเดียว วันนี้วันเดียวเนาะ ได้มาแล้วทุกคน นะครับโหคนโคตรแน่นเลย คนโคตรแน่นเลย อร่อย ร้านนี้ค่อนข้างสดนะคือกินมาค่อนข้างจะแบบไม่มีกลิ่นอ่ะ สดมาก เอากลับบ้านดีกว่า เอา3 ตัวครับ3 ตัวหมึกบด ปลาหมึกบด ทุกคนครับเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ปลาหมึกลองกินดูนะ อร่อยอร่อย วันพระใหญ่ มีข้าวหลามนี่ ข้าวหลงข้าวหลาม ขนมครกอันนี้เป็นหอยนะครับหอยทอด ขนมครก เนี่ย กุ้ยช่ายทอด เฮ้ยทุกคนมีนี่ครับ อะไรสักอย่างที่ตอนเด็กๆเราคุ้นเคยนะอันนี้เรียกว่าอะไรนะ
ดาวตกครับ
ดาวตก
ฮะ
มีวิธีเล่นยังไงบ้างครับ ฮะ อ๋อเป็นใช้หนังสติ๊กยิงขึ้นไป อ๋อ นี่ดาวตกโอ้โหดาวตก ขายไงครับเนี่ย
20 บาท
20 บาท เอาหนึ่งอัน 20 บาทเอาสีไออันเหลืองหรือว่าอะไรเหลืองดีไหม
สีไหน ชมพูหรือน้ำเงิน
ผมว่าอันนี้ดีกว่าเด่นดี ครับ
ครับ
ก็คือใช้หนังสติ๊กดีดขึ้นไปเลยนะ
หนังยางดีดขึ้นไป
ทุกคนได้มาแล้วหนึ่งอันนะฮะนี่ฮะ เดี๋ยวให้พี่ดีดให้ดูอีกทีครับ
เนี่ยแต่เงี้ยมันก็เลยดีดหนังยางไง
เหมือนดีดยางๆ
หงายขึ้นเงี้ยนะ
โอ้ ก็ถือว่าคนคึกคักนะเฮ้ยมีลูกโป่งสวรรค์ด้วยทุกคนดูดิคือจริงๆงานวัด แบบนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะมีพวกชิงช้าสวรรค์อะไรด้วยหรือเปล่านะแต่ตอนนี้ผมเดินมาไม่มีนะทุกคนคือจะมีพวกโรตีสายไหมแบบ เป็นเข็มๆหมุนปะวะ ไม่แน่ใจแต่มีลูกโป่งแล้วหนึ่งนะครับ มีลูกโป่ง ลูกโป่งสวรรค์มียีราฟด้วยว่ะทุกคน นี่ฮะจะซื้อให้เด็กๆแล้วก็ด้านหลังนี่มีของขายเพียบ ฟาดเรียบแน่นอน
พวงเวียนเทียนค่ะ
พวงเวียนเทียนอันนี้ไว้จุดเทียนข้างบนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะจะจุดเทียนแบบนี้แล้วก็ไปเวียนเทียนข้างใน
อ๋อ โอเคครับขอบคุณครับ โอเคครับ ทุเรียน ก็มี คือผมมาถ่ายแบบนี้เพื่อนๆที่อาจจะคิดว่าเอ๊ะทำไม ช่องเปลี่ยนแนวหรือเปล่าไม่ใช่นะครับอันนี้ก็คือเป็นยุคสมัยหนึ่งที่เราเคยมากับคุณพ่อคุณแม่นะสำหรับการมาเวียนเทียนที่วัดแต่ผมมาถ่าย feel ว่าเหมือนเดิมหรือเปล่าก็มีความคล้ายคลึงนะกับช่วงยุค 90 นะครับ มีความคล้ายคลึงอันนี้อะไรอะ ยำปูม้า <laughs> ยำปูม้า อ่ะเราลองเข้าไปดูกันเรื่อยๆนะฮะลองเข้าไปดูกันเรื่อยๆโอ้โหลูกชิ้นเพียบเลยว่ะ อันนี้เป็นไส้กรอกอีสานนะครับอันนี้เป็นยำผลไม้ต่างๆนะครับโหเพียบบาร์บีคิววันนี้ต้องมีเลยรายการนี้นะฮะ นี่อะไรวะเนี่ยจิ้งหรีดเหรอเนี่ย รถด่วนรถด่วน โอ้โห อันนี้แมลงทอดนะครับ นะฮะอันนี้เด็ดบอกเลย ตั๊กแตนปลาทังก้า นี่หมูปิ้งนะครับข้างหลังเนี่ยถ้าสังเกตนะฮะจะมีทางไปเนี่ยเห็นปะ ผมจะไปทางเนี้ยแล้วก็เลี้ยวขวาไปจะเป็นชุมชน 45 หรือ 46เนี่ยผมจำไม่ได้แล้วแต่ไปทะลุถนนลาดพร้าวได้เป็น sector 7นะฮะถ้าจะเป็น EP แรกที่ผมทำคอนเทนต์เลยนะ ก็จะมีหนมเบื้องนะครับหนมเบื้อง ขนมจีนแกงเขียวหวานอะไรต่างๆนะฮะนี่เป็นขนมโตเกียวให้โตเกียวหลายหลายร้านเลย นี่ขนมเบื้องนะครับนี่ ขนมโตเกียวเยอะมากเลยนะประมาณ 3-4 ร้านได้เลย จุดเนี้ยดูดิ ขนมโตเกียวเด็กๆชอบนะครับ แล้วก็มี น้ำเฉาก๊วย เฮ้ยของกินเยอะเหมือนกันนะของกินเยอะเหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็นบาร์บีคิวนะครับมีไข่ปิ้งอันนี้เป็นนกหรือเปล่า อันนี้ยังมีตัวอยู่ใช่ไหมครับ
ไม่มี
อ๋อไม่มีตัว
อันนี้เป็นไข่ทรงเครื่องค่ะ
ไข่ทรงเครื่อง <laughs> นึกว่ามีตัวด้วย โอเคครับอันนี้ก็ขายบาร์บีคิว อันนี้เป็นขนมจีบนะฮะ ยำ เป็น feel บรรยากาศแล้วกันนะวันนี้อาจจะคุยเสียงเบาเพราะว่าไม่ได้เอาไมค์มาอันนี้คุยแบบกับมือถือเลยนะฮะประมาณนี้นะฮะสำหรับการมาวัดลาดพร้าวในวันวิสาขบูชาครับยังไงขอบุญครั้งนี้ส่งผลให้กับแฟนๆเพจทุกคนนะครับสำหรับช่อง JinnyRetroGame ผมก็ไม่ได้มานานแล้วนะทุกคนแบบนี้นะฮะวันนี้ก็ลองมาถ่าย feel แบบว่าสมัยเด็กๆที่เราเคยมากับคุณพ่อคุณแม่นั่นเองนะฮะมาถ่ายให้ทุกคนได้ดูว่ามีหลากหลาย สิ่งที่ยังคงเหมือนช่วงในยุค 90 ที่เราเคยมาวัดนะครับวันนี้ก็เลยลองมาเก็บภาพบรรยากาศทุกคนดูว่าเป็นยังไงบ้างนะก็หวังว่าคงได้ feel และภาพบรรยากาศนั้นนะสำหรับเด็กๆในยุค 90 นะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับทุกคนไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ